สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้อง FC ทุกท่านครับผม ปามาชมสวนแหมแล้วครับผม มันอากาศฮ้อน เฮาก็ต้องอยู่ในสวนในป่านะครับเนาะ บ้านต้นไม้นักก็ร่มรื่นดีไปอย่างครับ เย็นสบายหน่อยครับผม ต้นมะนาวครับผม ปาขึ้นมาผ่อเงาะครับ ก่ำลังหน่วยปี๋แรกครับ ปลูกจากเม็ด ได้ 6 ปี๋แล้วครับ ก่ำลังหน่วยครับผม นี่ครับ ว้าว หน่วยสามแก่นครับ ทั้งต้น มีสามแก่นครับ พ่อแม่ปี้น้อง FC นี่ครับ ปลูกมา 6 ปี๋ เอาเม็ดปลูกนะครับ เงาะพันธุ์โรงเรียนนะครับ ผมซื้อมากิ๋นแล้วก็เลยเอาเม็ดมาบงครับ นี่ก็มะนาวครับ นี่ก็มะม่วงครับ นั่นมะขามป้อมครับ มะม่วงก่ำลังจ่อครับเนี่ย จ่อได้จ่ออยู่ ออกจ๊าครับ โชคอนันต์ครับ นี่ครับ ล็อกไปเลยครับ นี่นะครับ ร่มรื่นก็ครับผม เป๋นไงพ่องครับ บ้านผมครับ ปัด นี่ ร่มรื่นขนาดครับ นั่นก็เงาะเหมือนกั๋นครับ ต้นนั้นบ่หน่วยแต่ ต้นนี้ออกสามแก่น ผ่อมันจะหวานบ่หวานนะครับเนาะ ดอกแต่ดอกนักขนาดครับ ป้อแม่ปี้น้อง FC แล้วก็มันบ่หน่วยครับ มันบ่ติดครับ มันปี๋แรกอยู่ครับเนาะ ปี๋นี้ปี๋ตี้ 6 แล้วครับ ตี้ก่ำลังปลูก ปลูกมา 6 ปี๋ครับ เดี๋ยวถ้ามันสุกคืบหน้าอย่างใด เดี๋ยวจะเอามาหื้อป้อแม่ปี้น้อง FC ได้ชมความคืบหน้าต่อไปนะครับผม เนี่ย สามแก่นครับ เงาะโรงเรียนครับผม เงาะโรงเรียนบ้านนาสาร สุราษฎร์ธานี แต่ปลูกตี้แม่ริมเจียงใหม่นะครับ โอ้ สุดยอด อันนี้ก็มะม่วงพันธุ์แก้มแดง พันธุ์โบราณเนี่ย ตี้มันออกมะนาวครับ ผมเอามาเม็ดมาปลูก จะเอากิ่งมันไปเสียบกับต้นพันธุ์หน้าบ้านนะครับ เลี้ยงกิ่งให้มันแข็งแรงก่อนครับ เอาไปเสียบกิ่งนะครับเนาะ เสียบข้างติดต๋าอย่างก็ได้ครับผม นี่ก็ผักเสี้ยวครับ กับใบยะนาง โอ้ ร่มรื่นดีครับเนาะ นี่ครับ ต้นไม้นัก นี่ก็บะยมครับ นี่ก็มะม่วง ดอกก่ำลังเริ่มดอกครับ ตี้อื่นเปิ้นปอหน่วยปอกิ๋นสุกหมดครับ อันนี้ก่ำลังดอกครับ ต้นนี้ดอกหล้าครับ โชคอนันต์ครับ แต่ป๋ายนั่นเป๋นน้ำดอกไม้สีทองครับ ผมเอากิ่งมาเสียบเหมือนกั๋น ใหญ่แล้วครับ เสียบได้เป๋นปี๋แล้วครับ ติดดีขนาดครับ ครับผม โอเคครับผม ตามมาดูเงาะมันได้ครับผม โอเค สวัสดีครับผม